วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ชายนะครับ วันนี้มาลุยกันต่อนะครับกับหลวงปู่คีบนะครับยังวันนี้หลวงปู่คีบเจริญพรหกแปดนะครับนะวันนี้ก็เป็นนะฮะอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่แนะนำพี่นะครับ แล้วก็จะสร้างน้อยนะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ ของหลวงปู่คีบนะครับ ก็จะหยุดนะครับวาระการจะสร้างแล้วนะครับนะจนกว่าจะมีมา อ่าแจ้งอีกทราบนะครับ เพราะตอนนี้เขาอยากให้หลวงปู่พักนะครับนะพักนะ นี่ฮะ รุ่นสุดท้ายพี่นะอยากให้เก็บพี่เจริญพรนะครับหกแปดรุ่นสุดท้ายครับนะเดี๋ยวนี้เรามารับชมพี่นะครับนะน้องขออนุญาตนะครับ เปิดกันต่อฮะรายการที่หนึ่งกันเลยครับส่วนใครสนใจสัมมนาคุณยกลังนะครับนี่ ชุดนี้ครับผมแบ่งปันที่ หนึ่งพัน บาทพอครับ หนึ่งพัน บาทพอฮะก็จะมีอ่ากระไหลนาคนะครับฝั่งเพชรซีแซดนะครับปีกเครื่องบินลงยาแดงลงยาจีวรและตะกั่วหน้ากากทองประธานครับสามองค์ หนึ่งพัน บาทพอพี่สัมมนาคุณยกลังครับ มาฮะรายการที่หนึ่งพี่เรามาลุยกันเลยครับ รายการที่เปิดมาเป็นเนื้อทองแดงลมดำพี่ลงยาธงชาตินะลงยาจีวรขอบขาวหน้ากากนะฮะคุดชุบเงินพี่นี่ฮะ นี่ฮะองค์ที่หนึ่งพี่เปิดมาก็ สุดแล้วพี่เปิดมาก็งามเลยครับนี่ รายการที่หนึ่งครับ นี่ฮะเลขคุณเบอร์หมายเลขสองสองครับเลขเบิ้ลด้วยพี่นะครับรายการนี้เอาไปสองร้อยนะครับแปดสิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยแปดสิบบาทพอพี่รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับรายการที่สองครับพี่ๆนะครับ รายการที่สองครับ รายการที่สองเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับ นี่ฮะ ซี แซด สังคติต่อเก้ารอบสองหน้านะพี่นะครับ ซี แซด สังคติต่อเก้ารอบสองหน้าพี่ นะสวยๆกันเลยพี่นะครับรายการนี้นะครับรายการที่สองครับนี่ฮะสวยๆพี่นี่ฮะ นี่ฮะ โอ้โหนะครับรายการนี้เลข code number หมายเลขห้าครับเลข code number หมายเลขห้าพี่สวยๆครับเหรียญสองหน้าพี่รายการนี้ขอที่หกร้อยบาทนะครับรายการที่สองขอที่หกร้อยบาทนะครับนะ นะครับรายการที่สามครับพี่ รายการที่สามเปิดออกมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนลุ้งนี่ครับ นะฮะ ซี แซด เต็มสังคติพี่นะครับ ซี แซด เต็มสังคติครับ โอ้โหนะหน้ากากชุบเงินลงยาจีวรพี่นะครับ สวยจริงๆครับพี่นะครับสวยจริงๆพี่รุ่นนี้ นะครับจัดเต็มสมจำเป็นรุ่นสุดท้ายพอดีนะ นี่ฮะเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งพี่เลขคนเบอร์หมายเลขสองรองหัวหน้าด้วยพี่ นี่ฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยพอพี่สามร้อยพอพี่สวยๆอย่างนี้พี่งานคลาสสิกนะครับรายการที่สามนะครับพี่นะ ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับพี่นะฮะ รายการที่สี่เปิดออกมาพี่ โอ้โห สุดยอด นี่ครับ รายการที่สี่พี่เปิดมาพี่ โอ้โหนะ ยอมใจพี่ สุดจริงๆครับ นะฮะ โอ้โหพี่ครับ เนื้อสามกษัตริย์พี่เลขคนเบอร์หมายเลขสามครับ สามกษัตริย์ชุบสวยๆอย่างนี้พี่นะครับ แล้วฝังพลอยฝังเพชรสีแซ่เต็มสังเต็มพื้น และก็เต็มสังกติ นี่ครับ ไม่ให้เล่นได้ไงพี่นะครับ ผมบอกเลยไม่ให้เล่นยังไงพี่ รายการนี้เต็มสูบอย่างนี้พี่นะ ผมขอที่ห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทพอพี่ รายการที่สี่ครับนะ คือเต็มสูบจริงๆพี่นะ ต้องยอมรับเลยนะครับ ทีเด็ดเลยนะครับ ต่อมาฮะ รายการที่ห้าครับพี่ ยอมเลยครับนะ นะ สมดังเป็นรุ่นสุดท้ายพี่นะครับ ก็คือนะฮะ ออปชั่นเต็มสูบนะฮะ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะฮะ ขอบขาวนะครับ เลข code number อะไรเอ่ยนะครับ เลข code number นะครับนะ ไม่อยากแกะเลย <laughs> นะครับ มาดูเลข code number องค์นี้กันพี่ องค์ที่ห้านะครับ องค์ที่ห้านะครับ เลข code number นะครับ หมายเลข สิบสองครับนี่ฮะ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับ สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่ รายการที่ห้านะครับ ต่อมาฮะ รายการที่หกครับ รายการที่หกพี่เปิดออกมาครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาฟ้าครับ นี่ฮะ เนื้อทองแดงลงยาฟ้าครับ รายการนี้ก็สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับ คู่ละสี่ร้อยบาททักมาได้นะครับ นี่ฮะ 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 เลขคนเบอร์หมายเลขสองแปดครับ เนี่ย สองร้อยยี่สิบบาทพี่ได้เหรียญที่สวยอย่างนี้ไปบูชาเลยนะครับนะ ไม่มีที่ไหนแล้วพี่นะครับมา และไม่มีที่ไหนด้วยนะครับ ที่เปิดแบบน้องเลยร้อยองค์นะครับ แล้วก็มาให้เลือกกันนะครับ ไม่ได้มีประมูลด้วยนะครับ ไม่ต้องบังคับพี่ๆนะครับนะ พี่ๆดูองค์ที่ชอบองค์ที่สวยถูกใจนะครับ ขอแค่นะอุดหนุนน้องด้วยนะครับ ได้มีกำลังแรงใจนะครับนะ หามาเปิดให้พี่ๆได้เลือกและชมกันนะครับนะ รายการนี้ครับเปิดออกมาเป็นเนื้อกระไหลเงินโอ้โหใจหายแวบนะครับนึกว่าเนื้อเงินนะครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเหมือนเนื้อเงินมากนะครับตรงนี้ สวยงามนะครับ รายการนี้เลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับเนื้อกระไหลเงินหน้ากากพุทธชุบทองพี่ลงยาราชาวดีพี่น้ำเงินแดงครับเนี่ยลงยาจีวรนะครับรายการนี้นะครับขอที่สามร้อยบาทพอพี่นะครับสามร้อยบาทพอพี่เหรียญที่สวยอย่างนี้นะรายการอ่า กระไหลเงินนะครับกระไหลเงินนะครับ ต่อมาฮะรายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดมารายการนี้เป็นเนื้อทองแดงหน้ากากชุบเงินพี่นะครับลงยาจีวรพญาครุฑชุบเงินนะครับ นี่ฮะตอกโค้ดพิเศษนะครับนะ นี่ฮะรายการที่แปดนะครับ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบห้าครับยี่สิบเก้าอ๋อยี่สิบเก้านะครับนี่ รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ แปดนะครับนะรายการที่แปดนะครับ ต่อมาครับรายการที่เก้าครับพี่ชาย รายการที่เก้าเปิดขึ้นมาพี่โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อชนวนผิวลุ้งนะครับเลข code number หมายเลขหกตัวเดียวฮะ นะฮะเลข code number หมายเลขหกหน้ากากชุบเงินนะครับ เลข code number หมายเลขหกพี่รายการนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่เก้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบ รายการที่สิบนะครับเปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อ สอง เค พี่ลงยาแดงครับ รายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพี่เลข code number หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับนะรายการนี้สามร้อยบาทพี่รายการที่สิบนะครับนะ ต่อมาครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับนะ รายการที่สิบเอ็ดเปิดขึ้นมาพี่โอ้โหรายการนี้เนื้ออะไรพี่ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อเงินครับ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อเงินพี่นะรายการที่ สิบเอ็ดครับโอ้โหเนื้อเงินครับมาดูเลข code number ครับพี่เนื้อเงินรายการนี้เลข code number ครับหมายเลข สิบแปดครับเนี่ย รายการนี้ก็หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับหนึ่งพันสี่ร้อยบาทนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับนะซาตินลงยาจีวรครับ นะองค์นี้สวยพี่งานคลาสสิกนะครับนี่งานคลาสสิกสวยๆอย่างนี้เลยพี่ โอ้โห เลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้นะครับขอสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับเหรียญสวยมากนะครับนะรายการสิบสองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามเปิดมาพี่เนี่ย อัลปาก้านะครับซีเซธงชาติทรงสังกติครับโอ้โห นะฮะโอ้โหอัลปาก้านี่สวยมากนะ อัลปาก้าโรงงานนี้สวยมากพี่นี่ฮะ คือความคมความชัดความละเอียดพี่โอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยด้วยพี่ รายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยด้วยพี่ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะ นะเลขรวยด้วยพี่ขอสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับผมปิ้นให้เลยนะครับนะต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่พี่ โอ้โห กระไหลทองพี่ นะครับรายการนี้รุ่นนี้ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะครับนะรายการนี้เป็นกระไหลทอง นี่ครับ กระไหลทองพี่รายการที่สิบสี่นะครับ โอ้โหเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดครับตามไม้ติดติดที่รายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะพี่นะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่นะครับนะ เมื่อ อี พี เช้าเนี่ยสีแดงออกไปองค์แล้วพี่นะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันนะครับนะน้องอ่ารุ่นนี้ราคาจองวัดนะครับก็อยู่ที่ตกเกือบสามร้อยแล้วพี่นะครับ นะครับตกเกือบสามร้อยแล้วเดี๋ยวผมดูราคาจองแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเพราะรุ่นนี้น้องก็มาแบ่งปันจริงๆพี่นะครับก็มาแบ่งปันจริงๆ นะครับ รุ่นนี้ราคาจองจะอยู่ที่ แป๊บหนึ่งพี่นะ ราคาจองอยู่ที่เป็นไงนะ ราคาจองอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเป๊ะเลยนะครับสองร้อยห้าสิบเป๊ะเลยแต่น้องนะครับเปิดสองร้อยห้าสิบบาทรวมจะส่งให้นะครับ นี่ครับเงินเลยลดไม่ได้นะพี่ลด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 ได้ไม่มากนะครับ รายการนี้นะครับเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไหลเงินลงยาฟินิกส์นะครับหรือไล่สีนะซีแซเต็มสังกติหน้ากากเพ้นครับโอ้โห นะครับรุ่นสุดท้ายที่แล้วก็เลขสวยนะรังเราเลขสวยเยอะมากนะครับ นะฮะโอ้โหนะ ทีเด็ดเลยครับทีเด็ดเลยพี่นี่ฮะ รายการนี้หน้ากากเพ้นนะครับนี่เลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบสองพี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับนะลองเลือกดูนะครับนะชอบถูกใจตรงไหนนะครับ นะครับนะ เนี่ยสวยจริงนะฮะรุ่นนี้สวยจริงนะครับ นะสี่ร้อยบาทพอพี่นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับนะรายการที่ สิบหกนะครับสิบหก รายการที่สิบหกเปิดขึ้นมาฮะ เนื้อทองแดงลมดำครับรายการที่สิบหก นะครับรายการนี้นะมาดูเลขโค้ดเบอร์พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบหกนะครับนี่ รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่รายการที่สิบหกนะครับนะ ต่อมาฮะรายการที่สิบเจ็ดครับ รายการที่สิบเจ็ดพี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับลงยาฟ้าครับ เนื้ออัปปาก้าลงยาฟ้าพี่นี่ฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขหกพี่รายการนี้ให้ราคาจองครับสองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรวมจัดส่งให้ด้วยนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับคุ้มๆพี่นะครับน้องเปิดแบ่งปันอยู่แล้วนะครับขอแค่พี่ๆนะครับช่วยอุดหนุนน้องแล้วกันนะครับนะคนละองค์สององค์นะครับ นะฮะเก็บได้พี่นะเก็บได้เก็บเพราะทุกรุ่นน้องจะไม่ได้เอามามั่วนะครับก็เอามาเป็นอ่าคัดมาหน่อยพี่นะว่าเอ้ยรุ่นนี้น่าสนใจนะพิเศษหน่อยอะไรเงี้ยพี่นะครับก็จะเอามาแบ่งปันพี่น้องครับส่วนรายการนี้ครับเลขคนเบอร์มาเลขหนึ่งครับเนื้อสองกษัตริย์พี่นะครับสวยๆนะครับรุ่นไหนไม่สวยไม่ค่อยเอามานะครับเนี่ย รายการนี้เนื้อสองกษัตริย์ลงยาชมพูนะหวานๆเลยพี่นะครับ นี่ฮะเนื้อสองกษัตริย์หมายเลขโค้ดเบอร์หมายเลขหนึ่งด้วยพี่นะรายการนี้เลขหนึ่งปกตินะผมแบ่งปันให้สามร้อยบาทเท่านั้นพี่นะครับรายการนี้ขอเลขหนึ่งครับสามร้อยห้าสิบบาทผมปิดให้เลยครับนะรายการเนื้อสองกษัตริย์นะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเก้าครับ รายการที่สิบเก้าเปิดออกมาครับพี่ หุยรายการนี้เนื้อเงินครับ มาเลยครับเนื้อเงินลงยาเขียวลงยาจีวรครับนี่ฮะ มาเลยครับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขโค้ดเนื้อเงินองค์นี้กันหน่อยครับพี่นะ ปาบ องค์นี้เลขโค้ดเบอร์หมายเลขยี่สิบห้าครับเนื้อเงินฮะรายการนี้ขอที่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหมือนเดิมพี่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับรายการที่สิบเก้านะพี่มาฮะเนื้อเงินนะครับต่อมาครับรายการต่อไปครับรายการที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับใช่ไหมเอ้ยยี่สิบ ยี่สิบพี่ รายการที่ยี่สิบเปิดมาเป็นเนื้อทองแดงมันปูฮะ โอ้โห อย่างนี้หรือเปล่าที่เรียกว่าทองแดงก็แพงได้ครับ นี่ฮะ เลขคุณเบอร์มาที่สี่ครับเนื้อทองแดงก็แพงได้ครับรายการนี้ขอที่สองร้อยแปดสิบบาทนะครับสองร้อยแปดสิบบาทพี่ให้พอยต์หน่อยนะครับให้เพชรซีแซดหน่อยนะครับนี่ฮะ สวยๆนะครับนะต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบเอ็ดครับเราจะเปิดกันยี่สิบสี่นะครับนะทุก อี พี พี่นะเพื่อเต็มกระดานพอดีครับรายการที่เปิดเป็นนวะครับโอ้โห นวะต่อเก้ารอบนะครับเพ้นเต็มนะเพ้นนะฮะนี่ ซึ่งรายละเอียดนี้ค่อนข้างสวยเลยรายการนี้เลขคนเบอร์ยี่สิบครับนี่ฮะนวะนะครับนวะเก้ารอบนะครับรายการนี้เปิดที่สี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับนะต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการที่ยี่สิบสองครับเปิดออกมาครับพี่ โอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวรครับรายการที่ยี่สิบสองครับเนื้อทองแดงลงยาจีวรครับ นี่ฮะรายการนี้สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่สองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับนะต่อมาฮะรายการต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสาม นะครับรายการที่ยี่สิบสามครับ เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้ออะไรพี่เนื้อทองแดงลงยาไล่สีหน้ากากเป็นเสมือนจริงพี่อย่างนี้ครับนะเขาเรียกว่าทองแดงก็แพงได้นะครับทองแดงก็แพงได้พี่นะครับมาลุยกัน นะครับ นะโอ้โห นี่ฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขสิบแปดนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสิบแปดครับนี่ รายการนี้เนื้อทองแดงก็แพงได้พี่เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่เพ้นด้วยนะครับ ต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สิบสี่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่เปิดมาครับโอ้โหเนื้อเงินไหมพี่ เนื้อเงินไหมโอ้โหเนื้ออัปปาก้าพี่ผมนึกว่าเนื้อเงินครับรายการนี้นะครับเนื้ออัปปาก้าลงยาเขียวขอบแดงพี่ราชาวดีเลยพี่นึกว่าเนื้อเงินฮะ รายการนี้ครับสวยๆครับเลขคนเบอร์หมายเลขสองศูนย์ครับเลขคนเบอร์หมายเลขสองศูนย์พี่รายการนี้ครับ นี่ฮะ แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทพี่นะครับสามร้อยบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบสี่นะครับนะลองเลือกชมดูพี่ถูกใจองค์ไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้นะครับนะฮะสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ